เป็นว่าหาหอยแบบ
น้ำขุ่นมาก จะหาเจอไหมทุกคน ครับน้ำกำลังลงครับคลื่นมันตีฝุ่นตีอะไรด้วย อันนี้เราก็เดินมา ครึ่งเขาแล้วทุกคน ยังไม่ได้สักตัว ครับน้ำมันมองยากนิดนึงครับน้ำขุ่น มองยากมากเลย ก็เดินสักหน่อยครับคิดว่าสักเอวถ้าไม่ได้ก็เดินกลับแล้ว แต่คนเยอะมากตรงนู้นนะคือคนแบบ ช่วงนั้นคือประมาณแบบ30-40 คนเลย มันกำลังมาเรื่อยๆนะ ผมก็เลย หนีมาเดินแถวนี้แทน ตาแบบต้องดีมากอะ มองยากเหมือนมองยากมากอะ ถ้าไม่เจอเลย นะทุกคนเราก็ได้แมงดามาตัวหนึ่ง นะแมงดาทะเลแต่ยังไม่ดูนะว่ากินได้กินไม่ได้ถ้ากินไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยปล่อยน้องไป นะไปลุยกันต่อครับ ทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาอีกฟากแล้วครับตอนนี้เราหามาลัยไม่เจอแล้ว <laughs> มาลัยหายไปแล้วครับ ตอนกลางคืนด้วย ครับเดินไปไหนไม่รู้ครับ หาไม่เจอด้วย ไปลุยกันต่อครับ นะครับคุณผู้ชมได้หมึกมาตัวนึง นี่ นะเจ้า นะ หมึกหอมหรือหมึกกล้วยแหละ นี่ ตัวเบลอเลย เห็นปะ นี่ ลึกดิอุ้ยอุ้ยดูด <laughs> นะเมื่อกี้ว่าจะเอามือเปล่าจับนะไม่กล้านะ <laughs> นะไปหากันต่อทุกคน อันนี้ก็เดินประมาณครึ่งตัวแล้วนะครับ ประมาณเอวแล้ว เนี่ยมันเริ่มมองไม่เห็นแล้วมันมองไม่เห็นข้างล่าง เห็นไหมทุกคน มันเริ่มมองไม่เห็นพื้นแล้วเราก็จะมองไม่เห็น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเนี่ยเขตตรงนี้แหละแล้วเราก็จะกลับ นะครับ ไปอันนี้ก็ยังหามาลัยไม่เจอนะครับแต่มาลัยน่าอยู่โซนนู้นแล้วแหละ นะไปลุยต่อครับ นะที่สุดเราก็เจอมาแล้วทุกคน ฮะ เราเดินหา3 รอบแล้วทุกคน
หาหอยอยู่
หาหอยน้อย
ไม่มีหอยใหญ่ด้วย
ไปดองน้ำปลา
เยอะมาก ใครจะมาเก็บหอยมาได้เลยนะ แต่ปูไม่ต้องมา
ใช่หาไม่เจอเลย เจอแต่วิญญาณ
ปู มันเยอะตัวเอง แต่ว่ามันมีหอยใหญ่ๆอันนั้นด้วยนะเขาถ่ายอ่ะลองไปดูดิ เลอะเทอะเลย
หมึกกับแมงดากูเฉาไปเลย
เขาก็เจอแมงดาแต่ว่าเขาไม่ได้เอา ตัวเท่าฝ่ามือ เขากลัวมันต่อย มันต่อยไหมอะ
ต่อยอะต่อยแต่ก็คีบมันนะก็ไม่ต่อยอะไรอะ ไปเดี๋ยวเรามาระวังมาอะไรเก็บหอยลุยกันต่อทุกคน นะครับตอนนี้ก็ เวลา4 ทุ่ม นะครับน้ำแห้งไปหมดเลย แห้งหมดเลยอันนี้คือสะพานหาดวอนนะตรงนี้ สะพานหาดวอนนภา คือแห้งไปจนถึงปลายสะพานเลย ครับตอนนี้ก็เราเดินหาปูไม่เจอแล้ว ก็เลย เดินกลับมางมหอยได้เป็นถุงเลย นะหอยไปดองน้ำปลานะ ไป
หอยแครงก็อยู่ยังไง
ห้ามไม่ได้ก็
หาด้วยกันเลย
เข้าร่วมซะ แบตกูหมดแล้วนะ
เป็นไร แบตกล้องเหรอ
ฮะ แบต ไฟ
นี่อะไรอ่ะ
หอยแมงภู่ มินิเลยยาวนะ
หอยดองไง ดอง
นี่ไง
เฮ้ยเก่ง เจอหอยใหญ่แล้ว
ไฟดับ
อ้าว เลอะเลอะ
หมดแล้ว เวียน
ไปเหรอ หอยแมงภู่ นี่ฝั่งเนี้ยเยอะเลย หามาตรงนี้ก่อน เปียกแล้วก็นั่งคุกเข่าเลย เอารองเท้าลง มันมีหลายหอยนะ ยังมีหอยเสียบด้วย
หอยแครง
หอยแครงไม่เจอ
ไม่เจอก็ถือละลายนะ เนี่ยนี่ก็หอยแครง
ไม่ใช่ เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้ พี่เขาหาหอยนี้หรือเปล่า ไอ้หอยตัวสีเขียว
เรียบร้อยนะ ลูดจนโดนบาด
เลือดออก
นะ ลูดจนโดนบาด ขุดต่อไหม เลิกยัง
เลิกแล้ว
<laughs> เลิกแล้วนะ <laughs> ไป กลับ